คลิปนี้ผมจะมาแชร์วิธีการเอาชนะ Boss Andrius Dominator of wolves Andrius เป็นวิญญาณสูงศักดิ์ผู้ปกป้อง Wolvendom เมื่อฝูงหมาป่าถูกคุกคามจะปรากฏในร่างหมาป่าขนาดใหญ่ แสดงเขี้ยวมรกตและกรงเล็บอันแหลมคม ตำนานเล่าว่าพลังนั้นเทพเจ้าโบราณเป็นผู้ประทานให้ ทีมที่ใช้ก็จะเป็นฟิช ธาตุไฟฟ้า และแบนเนตธาตุไฟเป็นตัวทำ damage บาบาร่าเป็นตัว heal แอมเบอร์เป็นตัวเสริมทีม สังเกตว่าใช้ธาตุไฟ 2 ตัวเพื่อเพิ่ม attack ทั้งทีมเป็น 25% Andrius มีช่วงการโจมตีอยู่ 3 ช่วงด้วยกัน ช่วงต้นจะโจมตีด้วยการใช้เล็บตะปบ ถ้าโดนเต็มๆ 3-4 ทีก็มีนอนเหมือนกันนะครับ ปล่อยน้ำแข็งแข็งออกมารอบตัวเป็นบริเวณกว้าง ถ้าเหยียบน้ำแข็งอาจทำให้เราติดสถานะแช่แข็งได้ วิ่งชน ท่านี้ก็หนักใช่ย่อย หลบให้ได้แล้วกัน ช่วงต้นแนะนำให้ใช้ตัวโจมตีระยะไกลโจมตี ช่วงกลางสำหรับผมถือว่าเป็นช่วงที่ยากที่สุด เพราะทั้งลานต่อสู้จะปกคลุมด้วยหมอกสีฟ้า ทำให้มองไม่ค่อยเห็นตัว Boss แล้ว Boss ยังเพิ่มความเร็วทำให้เคลื่อนไหวเร็วมากอีกด้วย แถมทั้งลานยังปกคลุมด้วยน้ำแข็ง วิ่งไปก็โดนแช่แข็งไป ช่วงนี้ทำได้อย่างเดียวคือหลบการโจมตีให้ได้มากที่สุด ช่วงท้าย เหมือน Boss จะใช้ท่า ultimate จะมีการโจมตีระยะใกล้ หอกน้ำแข็ง ที่หล่นมาจากด้านบน ปล่อยน้ำแข็งออกมารอบตัว ปล่อยหมาป่าซึ่งเป็นลูกสมุนออกมาวิ่งชน พยายามหลบให้ดี แนะนำให้ใช้ตัวโจมตีระยะใกล้ธาตุไฟลุยไปเลย เพราะ Boss ค่อนข้างเคลื่อนไหวน้อยทำให้โจมตีได้ง่ายขึ้น ของที่ drop เมื่อเอาชนะได้ส่วนมากจะเป็น artifact 3 ดาว หลายชิ้น มี 4 ดาวบ้างประปราย ของเลื่อนขั้นตัวละคร ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ สวัสดี